ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อลังการไม่แพ้บ้านชมพู่ รอต้อนรับหลานสาว น้องแอบิเกล เปิดบ้าน คุณยายวารี ทำใหม่ทั้งหลัง รอต้อนรับหลานสาว น้องอาบิเกล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารัก และอบอุ่นกันอย่างมาก สมการรอคอยเป็นที่สุด คุณแม่ซุปตาชมพู่อารยา ได้มีบุตรสาวแล้ว ในวันที่ สามสิบ มีนาคม พร้อมกับเผยที่มาของชื่ออย่างเป็นทางการ มาจากพายุแอบิเกล โดยทั้งอินสตาแกรมของชมพู่ และอินสตาแกรมของสามีน็อตวิสรุต ได้โพสต์เป็นคลิปเปิดตัวด้วยภาพของพายุ จากนั้นเข้าตัดเป็นภาพการแนะนำตัวของ baby Welcome to the world แอบิเกล ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชมพู่อารยาที่มีบุตรสาวคนที่สาม ทายาทหมื่นล้านแห่งตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์ โดยชมพู่อารยาเฉลยชื่อบุตรสาว น้องแอบิเกล ในวันที่ลืมตาดูโลก หลังจากที่ปิดมานาน ซึ่งหลายๆคนก็จับตารอชมโฉมหน้าของน้องแอบิเกล ว่าจะหน้าตาเหมือนกับพี่สายฟ้า หรือว่าพี่พายุ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านชมพู่อารยาและน็อตวิสรุต ได้เพิ่งทำการย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ราคา สามร้อย ล้าน ชมพู่น็อตที่พิถีพิถันในการสร้างมากว่า ห้า ปี รวมถึงเดินทางบินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ถึงต่างประเทศหลายต่อหลายครั้ง จนออกมาอลังการงานสร้างมากๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตกแต่งออกมาได้หรูหรามากๆ และไม่เพียงเท่านั้นทางด้านชมพู่อารยา นั้นยังได้เนรมิตบ้าน คุณยายวารี ใหม่ทั้งหลัง ตกแต่งสไตล์ยุโรป รวมถึงได้สร้างสระว่ายน้ำและทำบ้านต้นไม้ เรียกได้ว่าอลังการมากๆ สำหรับบ้านใหม่ต้อนรับหลานสาวทายาทหมื่นล้าน จะสวยขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ